ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ หมุนวิดีโอนะครับ หมุนหรือว่ากลับหัววิดีโอนะครับ หรือว่าแก้ไขปัญหา วิดีโอที่เราวางไว้ในไทม์ไลน์นะครับ ในตัวโปรแกรม Sony Vegas Pro นะครับ มันกลับหัวนะครับ ใครหรือว่า ใครอยากจะพลิกซ้ายพลิกขวานะครับ หมุนมันนะครับ วันนี้มีวิธีครับ สำหรับวิธีนะครับ วิธีง่ายๆครับ ไม่ยากครับ ให้คุณเปิดตัว Sony Vegas Pro มา เปิดเสร็จใช่ไหมครับ ให้คุณเอาวิดีโอที่คุณต้องการหมุนตัวภาพนะครับ ตัวภาพ ให้คุณมาวางไว้ในไทม์ไลน์นะครับ ก็คิดว่าทุกคนก็คงจะเป็นอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็คราวนี้นะครับ ที่ตัววิดีโอนะครับ คุณจะเห็นไหมครับ เห็นตัว ให้คุณเอาเมาส์นะครับ มาจิ้มที่ตัวภาพนี้ครับ เสร็จแล้วก็คลิกขวา ขวาพอ property นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้มาให้คุณมาคลิกที่ property property เสร็จนะครับ คุณจะเจอหน้าต่างนี้นะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่า media media นะครับ ให้คุณมาดูด้านล่างนี่ครับ คุณจะเจอคำว่า rotation นะครับ rotation เนี่ยข้างล่างนี้ rotation นะครับ ในที่นี้นะครับ คุณจะเจอคำว่า rotation อันนี้นะครับ rotation เสร็จที่ rotation นะครับ ที่ rotation ให้คุณคลิกเลยครับ อ้าวคราวนี้คุณอยากจะกลับซ้ายกลับขวาก็ได้เลยครับ คุณคลิกเลยครับ เอา 90 ก่อนเลยนะครับ โอเค มันก็จะกลับงี้ยังไม่พอใจนะครับ ทำย้อนวิธีเดิมครับ ที่ตัวเอาเมาส์ไปคลิกนะครับ ที่ตัวภาพ ในไทม์ไลน์นะครับ เสร็จแล้วก็ property property เสร็จมาที่ media media เสร็จ ให้คุณมาดูที่ rotation เอา 90 ไม่เอา เอา 180 นะครับ คุณก็เอา 180 เสร็จ ก็โอเคครับ มันก็จะกลับไปกลับมานะครับ ครับ ก็ไม่ยากครับสำหรับวิธีการหมุนวิดีโอนะครับ ในตัว Sony Vegas Pro หรือใครเจอปัญหาวิดีโอที่ถ่ายมานะครับ ถ่ายมาแล้วพอเอามาวางแล้วมันกลับหัวกลับหางอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ อยากจะหมุนกลับให้มัน ตามความพอใจของเรานะครับ ก็ทำตามวิธีนี้ได้เลยนะครับ ครับ ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์รบกวนฝากกดติดตามด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ